สุดปัง ไอ จี ลิซ่ามีมูลค่าด้านนี้แซงกว่าโรนัลโด้แล้ว จับตาคนใหญ่คนโตค่ายดัง Follow ไอ จี ลือโรเซ่ Blackpink กับ ซี อี โอ ค่ายเพลงดัง หลังมีภาพนั่งทานข้าวสอแวว say goodbye ล่าสุด วาย จี แถลงด่วน ลิซ่าโผล่ร้านดังย่านทองหล่อคนแห่ตามรอยกันเพียบ ชื่นชมในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตส่วนตัวแล้ว ทำเอาฮือฮาอีกแล้วนะคะ เมื่อแฟนคลับของสาวลิซ่าเนี่ยคอยจับตาดูกระแสความเคลื่อนไหวของไอดอลสาวรวมถึงสมาชิกของสี่สาว Blackpink เรื่องของสัญญาระหว่างสี่สาว Blackpink กับ วาย จี Entertainment ก็ยังคงเป็นประเด็นที่แฟนคลับทั่วโลกให้ความสนใจ ที่ตอนนี้ก็ยังคงคลุมเครือกันอยู่ และก็ยิ่งมีภาพล่าสุดของสมาชิก Blackpink นะคะ อย่างสาวโรเซ่ที่ได้พบกับรอนเพนนีนะคะ ประธานค่าย Columbia Records ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ซึ่งตามที่มีการพูดคุยกันว่าสาว Blackpink นั้นอาจจะเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกาโดยตรง โดยมีการเซ็นสัญญากับค่าย Columbia Records ไม่ใช่ วาย จี สาเหตุหนึ่งของการคาดเดานี้นะคะ เพราะว่าสัญญากับ วาย จี นั้นได้สิ้นสุดลงตั้งแต่การทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และก็ยังมีข่าวลือมากมายนะคะ ที่แพร่สะพัดว่าสัญญาของทั้งสี่สาวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ล่าสุดนะคะ วาย จี เนี่ยก็ได้ตอบเกี่ยวกับสัญญาของ Blackpink นะคะ หลังมีภาพโรเซ่นั่งคุยกับ ซี อี โอ ของ Columbia Records อยู่ โดยทาง วาย จี ก็ยังได้กล่าวว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้นะคะโรเซ่ก็ยังเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวนะคะ ที่ไม่เคยมีข่าวลือเรื่องการย้ายค่ายมาก่อนค่ะ แน่นอนว่าภาพดังกล่าวนั้นที่ถูกเผยแพร่ทำให้เกิดการคาดเดาต่างๆมากมาย และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าคนใหญ่คนโตของค่ายดังอย่าง Columbia Records เนี่ยที่ยังคงมีบทบาทนะคะ แล้วก็ยังปรากฏตัวอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าแฟนคลับนั้นดันตาดีค่ะ เห็นว่ามีทั้งชื่อของ ซี อี โอ ผู้จัดการฝ่ายตลาดดิจิทัล และผู้เชี่ยวชาญด้านครีเอทีฟของ Columbia Records ต่างพากันติดตาม Instagram ของสาวลิซ่า หลังจากที่ชาวเน็ตนะคะตาดีพบว่าเจนนิเฟอร์ มาโรลีนะคะ ซี อี โอ ของ Columbia Records เนี่ยได้ติดตามลิซ่าใน ไอ จี รวมถึงชิก้านะคะ ผู้จัดการฝ่ายตลาดดิจิทัลของ Columbia ก็ได้กดติดตามสาวลิซ่าด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งก็เป็นสมาชิก Blackpink เพียงคนเดียวที่ติดตามใน ไอ จี งานนี้ก็เรียกได้ว่าพากันจับสังเกตกันตลอดนะคะอ่ะ เรามาย้อนดูข่าวของลิซ่านะคะ ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง เริ่มกันด้วยที่ประเทศจีนนะคะ แต่ก็ยังไม่มีการบอกว่าลิซ่าเนี่ยจะไปอยู่ค่ายไหน ต่อมาค่ะก็จะไปอยู่กับ Warner บ้างแหละ หลังจากที่ Warner นั้นได้โพสต์ภาพของสาวลิซ่า ล่าสุดนะคะ ก็จะไปอยู่กับ Columbia Records อีก เอาเป็นว่าถ้าลิซ่าเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคนก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของสาวลิซ่าเอาเองนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือว่าโรเซ่สมาชิก Blackpink เนี่ยได้ไปกินข้าวกับ ซี อี โอ ของ Columbia Records นะคะ พร้อมกับคาดหวังว่าโรเซ่อาจจะมีผลงานเดี่ยวหรือผลงานที่ร่วมกับกับศิลปินในค่ายนี้ออกมาให้แฟนๆได้ฟัง โดยเฉพาะกับศิลปินเบอร์ต้นๆของค่าย แม้ว่าทางค่าย วาย จี นะคะ จะออกมาบอกแล้วว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถึงจะมีข่าวลือหนาหูแต่ลิซ่าเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัลกดติดตาม ไอ จี ในขณะที่คนอื่นๆนะคะ ก็ตาม Instagram ของสาวๆ Blackpink ครบทั้ง สี่ คน งานนี้คงต้องจับตากันดูต่อค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วทั้ง สี่ สาวหมดสัญญา เจ็ด ปีกับ วาย จี ไปแล้ว จะเดินในเส้นทางไหนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจไปอยู่กับค่ายเพลงใดกันแน่ หรือว่าจะ say goodbye วาย จี ทั้ง สี่ คน และความปังก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อสื่อดังเนี่ยได้เปิดเผยว่ามีบัญชี Instagram เพียงแค่ สิบ บัญชีทั่วโลกนะคะ ที่มียอดไลค์มากกว่า ห้า ล้านไลค์ในโพสต์ของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งน่าทึ่งยิ่งกว่านะคะ นั่นก็คือสมาชิกทั้ง ห้า คนของ บี ที เอส ได้รับตำแหน่งใน สิบ อันดับแรกร่วมกับสมาชิก สอง คนของ Blackpink โดยผู้ครองอันดับหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแทฮยองหรือ วี บี ที เอส นั่นเอง ตามมาด้วยอันดับที่สองนะคะ อย่างพี่จิน บี ที เอส และตามมาด้วยสาวลิซ่าที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะคะ แซงหน้านักฟุตบอลชื่อดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโด รวมถึงก็แซงหน้าคนดังอีกหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมสซี่ เซเลน่า เทเลอร์สวิฟต์ และเซนดายา ส่วนทางด้าน follower ของสาวลิซ่านะคะ ก็รวมเป็นอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกไปแล้ว แม้ว่าจะเกิดกระแสดราม่าต่างๆมากมายนะคะ แต่งานนี้เนี่ยลิซ่าก็ขออยู่ไทยพักผ่อนก่อนค่ะ เพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ มีคนตาดีเนี่ยเห็นลิซ่าเที่ยวไนท์คลับย่านทองหล่อ หลังจากที่คลิปดังกล่าวนะคะ ได้ถูกเผยแพร่ไปก็ได้มีคนวิเคราะห์สันนิษฐานว่าคนที่ผมยาวๆก็คือสาวเดียน่า และคนข้างๆนะคะ ก็คือสาวลิซ่านั่นเอง ถึงแม้ว่าในคลิปดังกล่าวนะคะ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็มีคนคาดเดาไปต่างๆนานานะคะ ว่าคือลิซ่านั่นเอง ต่อมาเลยค่ะ อยู่ที่ไทยแล้วก็ว้าไปที่เวียดนามต่อเลยหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดนะคะ ก็ได้มีคนเอารูปลิซ่าเนี่ยมาโพสต์ลงในโซเชียลนะคะ ว่าเธอนั้นได้ไปที่นครโฮจิมินห์ที่เวียดนาม ซึ่งก็เป็นวันพักผ่อนที่สบายๆนะคะ แต่ว่าพอได้เห็นแล้วหลายคนก็บอกว่าชอบลิซ่าที่ได้พักผ่อนแบบนี้ก็ดีใจ เพราะว่าตั้งแต่การเป็นไอดอลก็เรียกว่าแทบไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลย งานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หายากของสาวลิซ่านั่นเองค่ะ